สวัสดี FC ช่องปกรณ์ ภักดีธรรมนะครับ สวัสดีมวลชนคนเสื้อแดงครับ สวัสดีสมาชิกพรรคเพื่อไทย แล้วก็สวัสดีนะครับทุกคนที่รักและศรัทธาในตัวของคุณทักษิณชินวัตร ดร.ทักษิณชินวัตร หรือพี่โทนี่วูดซัมแล้วแต่จะเรียกเลยนะครับ หรือจะเรียกท่านทักษิณก็ได้นะครับ ทุกท่านครับ คืออย่างนี้ครับนะฮะในเรื่องของนะครับเมื่อกี้คลิปแรกเนี่ยผมมีทิ้งท้ายไว้ว่านะครับ ในประเด็นของนะครับว่าจะทำยังไงนะฮะให้เลือดหยุดไหลจากพรรคเพื่อไทยนะครับ แล้วก็จะทำอย่างไรในการสกัดกั้นที่พรรคที่พยายามจะดูด ไม่ว่าจะเป็นบ้านใหญ่ดูดบ้านใหญ่ไปอะไรต่างๆนานา แล้วก็จะทำยังไงให้กระแสพรรคเนี่ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็มองว่าเมื่อวานเนี่ยนะฮะมีน้องคนหนึ่งน่าจะชื่อเด็กดีแหละนะครับมีการถามว่าจะทำอย่างไร ผมก็ตอบไปประมาณ2ข้อนะครับแต่วันนี้ผมคิดข้อที่3ขึ้นมา ข้อแรกนั่นคือผมมองว่านโยบายมันคือจุดเด่นของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วนะครับพรรคเพื่อไทยก็สามารถนะฮะคลอดนโยบายใหม่ๆเข้ามาที่มันโดนใจนะฮะที่มันโดนใจแล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานของนโยบายมันมีอันเดิมๆที่สามารถนำมาใช้ได้ชัดเจนมากนะครับถ้าย้อนกลับไปเรื่องเดิมๆก็จะเป็นนั่นแหละครับเรื่องของ30บาทรักษาทุกโรคพัฒนาขึ้นมาเป็น30บาทรักษาทุกที่หรือเรื่องของหวยเกษียณที่ว่าถ้าเพื่อไทยกลับมาทำเนี่ยไอตัวหวยเกษียณเนี่ยก็จะนำมาใช้ได้จริงนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะฮะรถไฟฟ้า20บาทตลอดสายเนี่ยถ้าเลือกเพื่อไทยก็จะได้กลับมาแต่ก็ควรจะมีนโยบายที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้มันโดนใจหรือทัชใจกับพี่น้องประชาชนนะฮะทั้งทุกภาคส่วนทั้งคนชั้นกลางแล้วก็ในส่วนของคนรากหญ้าด้วยนะครับนะฮะตรงนี้นะฮะผมมองว่าควรจะมานะครับและอีกเรื่องนึงอันดับ2เนี่ยที่ผมคิดว่านะครับนั่นก็คือในเรื่องของแคนดิเดตนายกนะครับต้องเปิดนะครับผมส่วนตัวแล้วอาจจะเป็นยุทธศาสตร์ของพรรคหรือเป็นในส่วนที่พรรคเขามีกลยุทธ์ของเขาว่าเขาจะเปิดช่วงไหนอะไรยังไงแต่ผมในฐานะเป็นยูทูบเบอร์นะฮะเป็นประชาชนคนหนึ่งเนี่ยผมมีความรู้สึกแค่นั้นเองว่าควรจะต้องเปิดให้ไวกว่านี้หรือไม่นะฮะควรจะเปิดได้แล้วหรือเพราะถ้ายังไม่ลงตัวก็ไม่เป็นไรขออภัยด้วยแล้วกันนะครับถ้ายังไม่ลงตัวไม่สามารถเปิดได้แต่ถ้าคิดว่าลงตัวแล้วเนี่ยไม่ต้องรอธันวาก็ได้ครับปลายเดือนนี้เปิดเลยครับนะฮะเพราะพรรคประชาชนก็เปิดแล้วพรรคภูมิใจไทยถึงแม้จะยังไม่ลงตัวแต่เขาก็มี3ชื่อที่มีการโยนหินถามทางมาแล้วว่าเอาไหมเอาไหมนะอนุทินสุภจีแล้วก็นะฮะ อีกคนหนึ่งคุณเอกนิตินะครับก็ตรงนี้แหละครับนะเพื่อไทยเองถ้าสมมติว่ามีอะไรที่ชัดเจนก็ควรจะรีบเปิดมาเรื่องที่1นโยบายครับเรื่องที่2แคนดิเดตนายกตรงนี้แหละถ้ามันโดนเนี่ยนะฮะเสียงในส่วนที่เขายังไม่ตัดสินใจเลือกพรรคไหนหรือยังไม่ตัดสินใจว่าอยากให้ใครเป็นนายกเนี่ยซึ่งมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุดนะครับตรงนี้อาจจะขันกลับมานะฮะให้นะฮะเทคะแนนให้พรรคเพื่อไทยก็ได้ นโยบายโดนนะครับแล้วก็รวมถึงนะฮะในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรฮะ แคนดิเดตนายกโดนฝากผีฝากไข้ได้เนี่ยก็มีโอกาสครับที่ทางเพื่อไทยจะได้คะแนนตีกลับตีตื้นกลับมาเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ย200ที่นั่งเนี่ยมันอาจจะไปถึงลำบากครับแต่ใครจะรู้ล่ะครับนะใครจะรู้ล่ะครับว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ทั้งหมดล่ะครับสมการการเมืองณเวลานี้เพราะมันมีเปอร์เซ็นต์ที่นะครับในการเลือกพรรคที่เขาสำรวจมาจากทุกๆภาคเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการที่ยังไม่ได้ตัดสินใจจะเลือกพรรคไหนเนี่ยมันสูงมากนะครับแล้วก็รวมถึงนะฮะยังไม่รู้ว่าจะเลือกใครเป็นนายกตรงนี้ก็สูงมากครับถ้าเพื่อไทยเปิดนโยบายออกมานั่นเขาอาจจะทำให้การตัดสินใจเลือกพรรคเพื่อไทยนะฮะไปตรงนี้แหละในจุดตรงที่มันมีเปอร์เซ็นต์ตรงนี้แหละเอาไปเทให้กับเพื่อไทยที่มีนะฮะมีฐานเดิมอยู่แล้วนะครับหรือในเรื่องของแคนดิเดตนายกเนี่ยนะครับที่เขายังไม่รู้จะตัดสินใจเลือกใครเพราะตอนนี้ยังไม่มีตัวเลือกนะฮะเพราะส่วนใหญ่เวลาที่เขาทำโพลก็ยังจะเป็นคุณ ท่านสสอะไรนะฮะอัยการสูงสุดเดิมชัยเกษมนิติสิรินะฮะก็ยังเป็นคนเดิมนะฮะดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันจึงทำให้การผลโพลมันออกมาค่อนข้างไม่ค่อยชัดเจนนะครับผมจึงมองว่านะครับนี่แหละครับสองเรื่องหลักๆที่ผมได้พูดไปในไลฟ์สดเมื่อวานแล้วก็คือเรื่องที่1นโยบายครับเรื่องที่2นั่นก็คือนะครับนั่นก็คือในเรื่องของแคนดิเดตนายกแต่เรื่องที่3ผมเชื่อว่าตรงนี้จะชัดเจนมากขึ้นนะครับในกรณีที่นะครับในกรณีที่เราเนี่ยนะฮะจะต้องการนะฮะสกัดนะฮะในส่วนของเลือดให้มันหยุดไหลเนี่ยนะฮะหรือว่าสกัดบ้านใหญ่ที่จะออกไปหรือเลือดไหลออกจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยการที่จะทำเนี่ยนั่นก็คือนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็เป็นคีย์แมนสำคัญถ้าออกมาแสดงความชัดเจนอีกสักรอบหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็เคยนะฮะเข้าไปพรรคเพื่อไทยแล้วก็บอกสสทุกคนว่าสู้ๆนะคะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นการสร้างเสริมกำลังใจครับและรวมถึงข่าวช่วงหลังนี้นะครับว่าจะเป็นเรื่องของคุณทักษิณนะครับมีการอุทธรณ์ในคดี 1-2 หรือในเรื่องของการเรียกเก็บภาษีหุ้นชินคอร์ปนะครับแล้วก็รวมถึงคุณอุ๊งอิ๊งก็อาจจะ ใจจริงๆถอดหรือไม่ถอดไม่รู้แต่นะฮะภาพเบื้องหน้าก็เหมือนลักษณะพูดทำนองว่าเหมือนจะถอยครับตรงนั้นแหละครับอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำให้หลายๆคนเริ่มลังเลว่าจะเอายังไงกันต่อจะไปได้ไหมเพราะนะฮะเขายังคิดอยู่เสมอว่า เพื่อไทยคือทักษิณเพื่อไทยคือชินวัตรชินวัตรคือเพื่อไทยทักษิณคือเพื่อไทยเนี่ยแหละครับตรงนี้แหละครับสำคัญนะครับถ้าคุณหญิงพจมานเนี่ยนะครับออกมาแล้วก็มีการนะครับนะฮะออกมายืนยันชัดเจนเลยว่ายังจะให้การสนับสนุนพรรคเพื่อไทยทุกอย่างนะครับแล้วก็พร้อมที่จะก้าวไปกับพรรคเพื่อไทยไม่ทิ้งไปไหนไม่หนีไปไหนพร้อมให้การสนับสนุนทุกอย่างทุกทางนะครับแล้วจะอยู่ร่วมกับเพื่อไทยผมเชื่อว่าตรงนี้แหละครับเลือดหยุดไหลแน่นอนและก็รวมถึงคะแนนที่มันจะมีความเชื่อมั่นกลับมาจากมวลชนคนเสื้อแดงที่อาจจะมีความลังเลบ้างอะไรบ้างนะฮะหรือคนที่เคยเลือกเพื่อไทยเนี่ยถ้ามันมีตรงนี้ออกมาชัดนะผมมองว่าไม่ไปไหนครับยังไงก็เพื่อไทยแน่นอนนะทุกท่านนะวันนี้ก็อยากจะฝากเลยครับนะอยากจะฝากถึงประเด็นเรื่องพวกนี้แหละครับนะ สาม นโยบายของพรรคคลอดออกมาให้เต็มรูปแบบนะครับ อันเดิมบวกกับอันใหม่ที่จะมีเพิ่มขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ทำให้ประชาชนได้จับต้องเห็นมองเห็นแล้วก็จับต้องได้ว่านโยบายตรงนี้แหละมันกินได้จริงๆนโยบายตรงนี้แหละมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรืออย่างน้อยๆการดำรงชีวิตเนี่ยมันสะดวกมากขึ้นหรือในการดำรงชีวิตเนี่ยมันพอที่จะทำให้ปากท้องเราอิ่มมากขึ้นนะครับ2แคนดิเดตนายกนี่สำคัญมากนะฮะเพราะคนที่จะเป็นแม่ทัพในการที่เมื่อกรณีถ้าสมมุติว่าเขาเลือกเพื่อไทยเข้าไปเนี่ยแล้วใครจะมาเป็นนายกตรงนี้สำคัญครับคนที่จะเป็นนายกของพรรคเพื่อไทยก็ต้องโดนต้องว้าวนะครับนั่นแหละครับแล้วก็เปิดให้ไวครับผมยังไงผมก็ยังย้อนกลับไปให้ถึงเรื่องเดิมๆว่าลองคิดถึงประเด็นที่คุณชัชชาติเคยลงสมัครผู้ว่ากทม เขาเปิดตัวมาเป็นปีๆนะครับนะฮะทั้งที่ยังไม่มีการลงสมัครรับเลือกตั้งแต่เปิดตัวเลยว่าผมจะลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วก็ทำงานมาบอกว่าจะทำนโยบายอะไรบ้างก็บอกกันมาภาพจำของคนมันก็จะภาพจำเลยครับว่านี่แหละคนที่จะมานะครับลงผู้ว่ากทมและพอถึงเวลาเลือกจริงคะแนนก็ถล่มทลายเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับในเรื่องของการเลือกของคุณชัชชาติเนี่ยวันนี้ก็เช่นกันครับนะนโยบายผมเชื่อว่ามีนโยบายดีๆครับก็ออกมาได้แล้วนะครับหรือว่ารอเวลาที่เหมาะสมอันนี้ก็ให้เกียรติกันครับว่ากันไปแต่ในส่วนตัวผมเนี่ยในฐานะเป็นคนที่ทำช่อง YouTube นะครับแล้วก็เป็นสื่อเล็กๆเนี่ยก็อยากจะแค่มองว่าถ้าออกมาไวมันก็จะว้าวไวครับส่วนแคนดิเดตนายกเปิดไวก็จะว้าวครับนะมันจะไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไปได้แล้วเรื่องที่สำคัญที่สุดวันนี้การเลือดไหลหรือการสร้างเสริมแรงกำลังใจเนี่ยนั่นก็คือคนในตระกูลชินวัตรแล้วอย่างน้อยเนี่ยก็คือเป็นบ้านตัวจริงและเป็นที่กุมบังเหียนพรรคนี้มาโดยตลอดนะครับเป็นการที่ดูแลพรรคนะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนานาการวางกลยุทธ์ต่างๆนานาเนี่ยผม เชื่อว่าเขาทำงานนะฮะไม่ได้น้อยกว่าท่านทักษิณเลยครับนั่นก็คือคุณหญิงพจมานอาจจะต้องมีการออกมาพูดอะไรอีกสักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการสร้างเสริมกำลังใจและตรงนี้เชื่อเถอะ เลือดจะไม่หยุดไหลไปจากเพื่อไทยแน่นอนครับทุกท่านฝากด้วยนะครับนะวันนี้ก็3เรื่องนี่แหละครับที่ผมบอกว่าถ้าเลือดจะไม่หยุดไหลมันมีแค่3เรื่องนี้แหละพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะว่าอย่างอื่นโดยองค์ประกอบโดยโครงสร้างแล้วพรรคเพื่อไทยเป็นสถาบันแล้วก็เป็นพรรคการเมืองที่นะครับอยู่มาก็นะฮะตอนนี้ก็ประมาณ20กว่าปีแล้วนะ20กว่าปีแล้วนะครับโดยประมาณนะครับ20กว่าปีก็ถือว่าเป็นสถาบันทางการเมืองที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นสถาบันการเมืองที่มีนายกรัฐมนตรีอยู่ในพรรคนี้เยอะที่สุดตั้งแต่ไทยรักไทยมาจนเป็นพลังประชาชนมาจนเป็นเพื่อไทยเนี่ยมีนายกเนี่ยไม่ต่ำกว่า6คนแล้วนะถ้าจำได้ก็จะมีคุณทักษิณคนแรกคนที่2ก็จะเป็นคุณสมัครนะฮะคนที่3คุณสมชายคนที่4คุณยิ่งลักษณ์นะฮะคนที่5ก็คุณเศรษฐาคนที่6ก็จะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งนะฮะเห็นไหมนั่นแหละครับเราก็จะรอคนที่7ต่อไปจะเป็นใครก็ไปรอลุ้นกันครับนะส่วนตัวแล้วใครก็ได้ครับนะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเปิดมาผมเชื่อว่าเพื่อไทยก็มีการคัดสรร รับบุคลากรมารับได้หมดแล้วครับแต่เพียงเปิดให้ไวนิดนึงนะครับหรือช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะมีการยุบสภาเนี่ยนะฮะคุณหญิงอ้อหรือคุณหญิงพจมานเนี่ยเปิดตัวอีกสักหน่อยพูดอีกสักหน่อยว่าจะอยู่เคียงข้างเพื่อไทยและให้กำลังใจกันไปนะครับไม่ทิ้งไปไหนอะไรไปไหนเนี่ยผมเชื่อว่าเลือดหยุดไหลสนิทแน่นอนนะครับตอนนี้จริงๆมันยังมีไหลไหมมีบ้างครับเดี๋ยวเรารอดูฮะเดี๋ยวใกล้ๆจะยุบสภาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเลือดไหลอีกครับแต่ถ้าคุณหญิงอ้อมาตัดเรื่องพวกนี้ออกไปนะเลือดจะไม่หยุดไหลครับนะผมฝากไว้นะครับสมาชิกมวลชนคนเสื้อแดงอย่าลืมนะครับเลือกตั้งครั้งต่อไปเลือกเพื่อไทยทั้ง2ใบนะครับเอาให้กลับมาได้มากที่สุดครับถ้าคุณอยากจะได้นโยบายดีๆแล้วก็คุณอยากจะให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยเลือกมาให้เยอะครับนะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เยอะเท่าที่เยอะที่สุดไม่งั้นเนี่ยการจับมือเนี่ยมันไม่มีทางเป็นรัฐบาลพรรคเดียวหรอกครับมันจะเป็นรัฐบาลผสมถ้าได้เยอะมากเท่าไหร่การที่จะไปหาพรรคนะฮะหาพรรคอันดับ2อันดับ3หรือว่าพรรคเล็กๆเนี่ยมันจะง่ายในการเจรจาต่อรองนะครับเพื่อไทยกลับมานโยบายดีๆที่จับต้องได้ก็จะกลับมาด้วยครับขอบพระคุณทุกท่านนะฮะใครดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยถ้าใครมาดูเจอโฆษณาก็ดูให้กันด้วยนะครับอย่าข้ามโฆษณานะครับแล้วถ้าใครชอบใจในการนำเสนอแล้วก็สามารถที่จะนะครับกด Subscribe ติดตามกันให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ